วันนี้เราก็จะไปดูโทรศัพท์กันครับ แต่ไม่รู้ว่าจะซื้อหรือเปล่า
อยากรู้ต้องดูคลิปให้จบครับ
โจเซฟก็คือเพิ่งกลับบ้านมานะครับ แต่ก็ต้องกลับไปอีกแล้ว เพราะว่าต้องไปรับน้องวันที่ สิบเจ็ด สิบ ก็คือขี่มอไซค์มาเลยนะครับถึงห้องแล้วก็รู้สึกเมื่อยมากครับ
แปด มา
ทุกคนขอตัวไปพักก่อนตอนนี้ก็มี
ตอน
energy แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเซ็นทรัลแดดที่นี่โคตรร้อนเลยนะตอนนี้ก็มาถึงเซ็นทรัลแล้วนะครับ
กัน ตอน
เดี๋ยวเราไปดูโทรศัพท์ทุกคนว่าโจเซฟจะซื้อที่มาดูโทรศัพท์ก็เพราะว่าจะเอามาทำงานนะครับ
กัน ปะ
เพราะว่าเครื่องปัจจุบันมันจะพังก็คือตัดสินใจอยู่นะครับว่าจะเอาเลยดีที่ดูดูไว้นะครับโจเซฟก็จะเอา
และ ที่ไหม
สิบห้า Pro Max เดี๋ยวเราไปถามพี่พนักงานก่อนนะครับว่ามีเครื่องสรุปมีเครื่องนะครับก็เลยเอาดูหน้าของคนไม่มีตังค์ครับโอ้โหตอนนี้คือจนจริงช่วงนี้น่าจะได้กินข้าวแค่กับน้ำปลาก็ซื้อไปหลายอย่างเลยนะครับทั้งหัวชาร์จแล้วก็น่าจะกินเกลือแล้วครับตอนช่วงนี้ก็คือต้องประหยัดเงินแล้วนะโจเซฟเอาเป็นสีธรรมชาตินะครับทุกพี่เขาก็จะให้ดูเครื่องก่อนนะครับว่ามีตำหนิไหม
นี่แหละ ไหม เลย และ ก็แหละ ซิม นี้ โจ คน ดูเครื่องเสร็จแล้วนะครับโจเซฟก็จะให้พี่เขาย้ายข้อมูลให้เลย
เหมือนเดิมครับโจเซฟบำรุงหน้าด้วย Moist Booster ของเคียโนตใช้แล้วผิวดูอิ่มฟูอิ่มน้ำมากตอนนี้เราก็ได้เครื่องมาแล้วนะครับทุกคนไปจุกๆครับตอนนี้เดินตัวปิวแล้วเดี๋ยวเราจะพาพี่ไปตีแบดกันนะก็คือไปตีในมอเลยนะตอนเย็นแดดโคตรร้อนนะทุกคนถึงแล้วเราก็คือนั่งดูนะแต่วันนี้อากาศร้อนไปหน่อยครับทุกคนเริ่มเย็นนะครับคนเริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วครับทุกคนโจเซฟก็คือไม่สบายนะครับเมื่อไหร่จะหายก็ไม่พรุ่งนี้ก็คือต้องตื่นเช้าไปรับน้องอีกทุกคนไม่รู้จะไหวไหมเฮ้ยทุกคนแล้วเราเจอเพื่อนที่โรงเรียนไซงามพิทยาคมเพื่อนที่โรงเรียนเก่าก็คือมาเรียนกันเยอะเหมือนกันนะนี่คนก็คือมาทยอยเล่นกีฬากันเรื่อยๆเลยนะแต่โจเซฟรู้สึกปวดหัวแล้วก็หิวน้ำมากเลยนะครับเดี๋ยวกลับห้องก็เลยมาแวะร้านค้าหน้าหอก่อนนะก็มุ่งตรงไปที่ตู้น้ำเลยนะครับมาซื้อเจลลี่กับหิวน้ำแต่ไม่ซื้อน้ำเปล่านะครับซื้อน้ำอะไรมาก็ไม่รู้คือซื้อสปอนเซอร์มาเฉยที่จริงอยากกินอีกนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรแล้วซื้อแค่นี้นะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่ห้องกันดีกว่าตอนนี้หน้าคือไม่ไหวแล้วนะไข้ก็จะขึ้นแล้วมาเป็นไข้ช่วงจะรับน้องอีกครับทุกคนจะตายไหมเนี่ยนี้ขอทำอะไรไม่หนักนะทุกคนอยากดูคลิปวันรับน้องคอมเมนต์มาบอกเลยนะเดี๋ยวขอกลับห้องไปนอนสักพักหนึ่งนะครับตอนนี้เหนื่อยไม่ไหวแล้วเช้าเย็นนะครับโจเซฟก็จะบำรุงด้วย
ครับ ขึ้น หมด เสร็จ ครับ ครับ มา แต่ พอ ตอน แล้วรู้ เนี่ย ด้วย คน นะครับ ก่อน ก็ครับ น้ำ ก็ คือที่ ก็แล้ว ตอน ครับ แล้วอีก พรุ่ง ใคร เดี๋ยว เพราะว่า เช้า
Moist Booster ของเคียโนใช้แล้วทำให้หน้าดูอิ่มฟูชุ่มชื้นมากขึ้นอยากหน้าดูอิ่มฟูอิ่มน้ำต้องไปใช้กันนะครับ
ใช่ครับ ขึ้น